มาแล้วมาแล้ว สิมาสีเขาโอ้โอ้มาดามขึ้นสิ่งเดี๋ยวมาดามต้นขามต้นขามอ่าสวัสดีครับมือสารคนโกสิพาไปเกี่ยวเข่ารถเสบียงเด้อครับแลนอยู่ทั้งหน้าบรรยากาศทงไห้ทงหน้าเนาะครับเนาะนี่โอ้สุดยอดครับให้อ้อย บ้านเฮาจะเริ่มเติบอยู่ได้เนาะมีเสาไฟฟ้าแรงสูงพันอยู่พุ่นนะครับ <laughs> เห็นอยู่ไกลๆพุ่นกับผาสามยอด อ่ะนี่หอดทางเขาแล้วครับนี่ จอดนี่ได้ยัวเอามันจีเฮียเดี๋ยวด้วยนี่แหละครับ ทีมงานแม่บ้านเตรียมกับเขาวมาให้พนักงานอ่ะทักทายนะเนี่ยครับ ทักทายนะเออ
สวัสดีจ้า
เออ
ซาเล้งเด้อเนี่ย
กำลังเอากับเขาวไปส่งนี่เขาที่เกี่ยวไว้แล้วเนาะเกี่ยวเขาแล้ว ตอนนี้จังม่วงแล้วนี่กำลังพักกินข้าวกินน้ำกันครับ
โยโยโย
โอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
เออเสียลอตเตอรี่ด้วยนี่
โอ้ลาบเป็ดลาบเป็ด
เออ เอาแม่บ้านคนนี้ยืนทำอะไรครับนี่
อ่า ยืนชมวิว
ยืนสมผิว อันนี้มาดำมาดำหนังงัวนะครับ หนังวัว ตอนนี้นายพรานไปล่าเขียดเมดเมดลิดแล้ว <laughs> อ่าตอนนี้มาดามสิตำเอียงครับนี่
ตำหมักนัด
ตำมะตำมะนัดบ่
แม่นแล้ว
อืม
โอ้แต่พูดตามกันน้ำลาย
ถ้าถ้าเบิ้งอีปูถ้าเบิ้งนี่กำลังสับบักนัดลงครับ
ปานคือเฮ็ดไปตาอันนี้แท้
เออ
อันสากเพิ่นก็น้อยน้อยตำกับบ่เต็มมือ
<laughs> สากหน่อยหัวนะ ต้องสากใหญ่กว่านี้ เอาพุทธเก่า
มันผสมนะหญิง
ใส่อีปูน้ำ
นี่น่ะอีปูแซ่บค่ะ ทีนี้
เอาจะมันสิเฮียอันว่างลงก่อน
วางลง
เมาตีนี่
เอาเมาอีหยัง
เทียมบัดเตีย
ตัวมาซิมกับซิมหมดเข้าเจ้าเมื่อยๆเข้าเจ้าแซ่บหมดนั่นแหละ
แต่
โอ้ตำบักฮุงบักฮุงเหิมนะครับผม
เออมะละกอ
อืมมะละกอเหิม เอาอีสานมันเท่ากับบักฮุงเนาะ
อันนี้ยำภาพยนตร์ครับยำภาพยนตร์
เอาอันนี้ อันนี้ภาพยนตร์บัว
ยำยำภาพยนตร์
กินอิ่มแล้วนี่เป็นแต่แล้วว่ามือนี่เกี่ยวเข่าวนี่
แล้วครับแล้ว
แล้วเป็นปะอ่า
แล้วแล้วนี่ปุ๊บอีกก็จะไปอีกพวกนึง
อ่าอ๋อไปอีกห้องนึงได้เป็นว่ามือนี่ อืมนี่
สอง สองงานสองงานมือนี่สองงาน
เขาดำไรนี่พ่อพ่อเพ้นดับ
กินเอียง
แกนบักหู
ออแกนบักฮุง อันนี้คือหมกจอนฟอน
ที่นั่นให้
ทีมงานมาอีกแล้ว
ถ้าเอาชีวิตไปเสี่ยงกับบักโซเฟอร์เนี่ยไล่บ่ไปใกล้หมอเนี่ยตอนนั้น
เองเลยครับจวดจังหวะ
ไอ้กินข้าวอิ่มน้ำสำราญแล้ว ตาคือยืดยาวยืดยาวอย่างดีครับ
ทั้งพ้นทั้งพ้น
<laughs> ก้มบ่ลงแล้วบ่ <laughs> นี่นะเกี่ยวตาแล้วเขาให้หกแน่หมองนี่เนาะเกี่ยวเขาอยู่บ้านโศกนกไก่หน้าครับ ตอนนี้ครับนี่ โอ้ แต่ละคนนี่
เขาเขาให้แล้วครับมัน
เขาให้นี่
หลายหลายแน่จักหน่อยเพราะว่ามันเป็นเขาให้หญ้ากันหลายแน่เพราะว่ามันคุ้มหญ้าบ่ได้นะครับ
เออมันคุ้มหญ้าบ่ได้ครับ มันบ่คือเขาหน้าบ่ไอาทิตย์
บ่คือเขาหน้าคนเขาหน้ามันก็สิดี
อืม เหลืออีกบ่หลายก็แล้วครับนี่ไปสุดป้านี่ก็แล้วแล้ว
เหลืออีกบ่หลายกันแล้ว ครับแล้วทุ่งนี้ก็สิไปทุ่งไม้พุ่นละ
อ๋อโอ้ขยัน
ครับครับช่วยกันช่วยกันพี่น้องเฮาช่วยกัน
เออ นี่กระดูกสันหลังของชาตินะครับผม
บ่ได้จ้างเด้ว่าซั่น
อ๋อบ่ได้จ้างครับบอกแล้วครับบ่ได้จ้างเลยนี่ อันนี้เขาเอิ้นว่าเอียงกับลงแขกดิ
เขาได้แปดก็โอ้ไปยังเขาได้ร้อย
นี่ครับโอ้หญ้าไหลอีหลีเนาะหกเนาะ
ธรรมดาเอามีสาวๆน้อง
เออสาวสวยสายไผไผไผสวยอยู่แถวนี่
สาวสวยๆมาด้วย เออ
อ้าวคุณสวยครับ โอ้ยสร้างภาพครับนี่
ไว้สั่งค่ะ
<laughs> ว่าได้หัวได้สามต้นนะ
เพีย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 
คือ คือคือกำน้อยนะครับ คือกำน้อยนะครับ นี่ครับ
นี่ค่ะ
นี่ต้องคุณนายมาดามนี่เบิ้งนี่ใส่โซ่ด้วยครับมาดาม
โทษนะค่ะ
เออใส่เกี้ยวจังไหนเกี้ยวเขา
ไว้ ยองสิล่ะตัดห่วงมันสิล่ะลาวมาลาวทั้งหยาทั้งเขาไป
อ่ะเล่ามาเล่ามามันวะ เล่าทั้งยา <laughs> นั่น เออ
โอ้
นี่ครับ โอ้ซอยกัน ขยันขันแข็งอยู่ครับ ทีมงานสุดนี่ลองเกี้ยววะครับนี่คือนิ่งเนี่ยนี่เสื้อแดงนี่
โอ้ยอะไร
ฮะ
อะไรพอด
เนี่ยามมือขึ้นบ่หลับบ่นอนเลยครับ ทีมงานสุดนี่ครับ <laughs> ออกเคราะห์ครับ <laughs> นานานี่สลัดจักหน่อยครับมาเกี่ยวอยู่ในห่มครับ เกี่ยวไปใส่บ่มาใส่เลย เกี่ยวอยู่แถวนี่แหละนี่ทำทากลมกุ๊กกุ๊กกุ๊กกว่าอยู่นี่เอิ้นโอ้สลัดแต่ละคนนี่อ๋ออันนี้มาอีหยังก็ทำเขาเอิ้นอีหยังก็นี่
มันบ่แม่นบักตัวแห่
ดี เออ
แต่มันบ่แม่นมันบ่แม่น
บ่แมนแม่นบ่อ๋อตอนแรกว่าเป็นบักทั่วแห่บ่แมนนี่มันเป็นเครือกินบ่ได้ กินแล้วตายเบี่ยครับ
กินได้
อืมห้อมแล้วครับห้อมแล้วตอนนี้
หอมแล้วหอมแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอีกสักครู่ครับอีกสักครู่
เออ ประมาณตีถ้าสมงไปอะ
โอ้ซอยกันดีอยู่ให้บ้านเฮาซอยกันดี
บ่ เออซอยกันดีครับ
แต่ว่าตกปีนี้ได้พันแม่ลูกมาเนี่ยโอ้สุดยอด
อ่าอ๋อได้พันแม่ลูก
เมื่อกี้พันแม่โจ้ไปเรียนมากับเขาก็บ่งามปานนี้
เออ เออ เออ
ก็จะได้เขาพันนี่มาผสมยาเนี่ย
เออ
พัน
หายากเลยเนาะพันผสมหยานี่เนาะ
เขาเอิ้นว่าเขาพันแม่ลูก
เออเอาเขาพันแม่ลูก
ลูกกินว่าเป็นสาวจังได้มาเพชรเขาพันนี่มา
เออ เออเอาจุ่มนั่นหน่อยๆคือไปอยู่กันหลายเท่านั้นนะ
ตั้งชื่อว่าหมาแม่ลูก
เอาสร้างว่าแต่น้องมาเที่ยวเขานี่เนาะ
อืมบ่มีตอนท่านอายอ่ะ
โอ้ยระวังสั่นอายตั้งอายุเขาพันนี่หายากเด้อค่ะเด้อนี่
ทั้งเกี่ยวทั้งจมครับ
เขาพันบ่ย่านงานงานหลายคักเที่ยก็หลายคัก
เออ
โอ้บ่ย่านเขากิน
สุดหนาห้านได้ว่ามันสุดเกี่ยวเข่าได้นี่ นี่ป้ายางพารา ตอนนี้เริ่มเร ริ่มตอน จะหมดแล้ว แต่ว่าบางนี่มันหก เขาให้นี่แล้วย้อนไผมานี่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 
บ่เห็นหน้าคักบ่เสีย
เออเอาพาออกเออนี่นี่แล้วย้อนไผนี่เออ
ที่แล้วมองที่แล้ว
เออ
มองที่แล้ว
เจ็บปะ
อืม
เบิดให้เกี่ยวผู้เดียวอ่ะ
อืม
เออแล้วย้อนไข่ละ เจ็ดไร่เจ็ดไร่บอกเขาไป เห็นบ่แล้วย้อนย้อนไข่เพีย
ทั้งหมดเจ็ดไร่เสร็จเพราะคนคนเดียว อ่าสิแล้วแล้วเหลือหน่อยเดียวนี่ครับ โอเค
เออที่มาให้เป็นเกี่ยวซอย
อ่า
เออมื้อนี้ถือว่าลุล่วงไปด้วยดีแล้วครับ
อ่า
แล้วแต่เว้นเราก็สิไปอีกร้านหนึงอยู่
อ่ารับงานต่อ
แต่ว่ามื้อนี้ถือว่าลุล่วงแล้ว
อ่า
โอ้ภูมิใจภูมิใจหมู่พวกทุกคนที่มาซอยไอพีทุกคนที่มาซอย เอ๊ะ
เอ้เรียบร้อยครับบาทนี้ขอบคุณหลายๆด้วยครับผม
ปีหน้าสิบ่เฮ็ดมันมีหยัง
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมทางช่องอิสานคนโก้นะครับเนาะอ่าอย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยครับสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ โอ้ อันนี้มันมาอย่างบุญนี่